Akek, akek, akek. Koyak tak, koyak tak.
การไม่เข้ากับเด็กๆแล้วเหรอคะ
เนี่ย
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
ซุปนั่นเลยไปเรียนซุปนั่นเลย ไปซุปหน้าเลย
เดี๋ยวให้น้องเขาเก็บภาพนะ
ทางเดินที่ว่าจะไปไหนแล้วทางช่องทาง
Kebun dia.
ได้
Oh.
มากันแล้วเขาก็จะมากันแล้ว
Oh, tu baik. Oh.
นี่บาร์จ้ะครับ
เฮ้ยจริง
ผู้หญิงก็ชอบเหมือนกันแหละ
แต่ผู้ชายชอบมากกว่าชอบดักไก่กิน
ของแท้
เรายัง ต้มน้ำเขาจะบอกพี่ดูตายอยู่ต้มน้ำเต็มเขาออกไปเขาไปกินนะเขาอิ่ม อาทิตย์
ลักษณะการแบ่งเพศของมันหนึ่งลักษณะง่ายๆคือกุ้งตัวเนี้ยเพศเมื่อของมันตัวผู้นะครับบริเวณขาเดินนะฮะขาเนี้ยขา
แล้วพี่เอาขึ้นมาอย่างเงี้ยมันจะตายไหม
แหนได้หมดเลยครับ
มีในพื้นที่ด้วยครับ สิ่งที่หน่วยอยากให้เกิดก็คือในเรื่องของการเรียนรู้ของเด็กๆนะครับการเรียนรู้ของเด็กๆการใช้เวลานอก ห้องเรียน นะครับมาอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะมีในเรื่องของแปลงที่ทหารนะครับได้ปลูกนะครับแล้วก็แปลงเด็กได้ที่เด็กๆเนี่ยได้ปลูกได้เรียนรู้มาเก็บผักมา ปลูกด้วยตัวเอง โดยตรงนี้เนี่ยนะครับในเรื่องของการใส่ปุ๋ยบำรุงพืชเนี่ยเราทำกันเองนะครับ โดยใช้ปุ๋ยคอก นะครับ ปุ๋ยคอกก็คือใช้วัชพืชในพื้นที่ที่ได้จากการดายหญ้ามูลสัตว์นะครับ ในพื้นที่มาทำ ตรงนี้นะครับ ก็ทำให้มันเป็นแปลงต้นแบบที่มีหลายๆคน ได้แวะมาเยี่ยมแวะมาชมกัน ผ่านมานะครับ ศูนย์อันนี้นะครับ เราให้คำแนะนำชาวบ้านนะครับ ในการปลูกพืชไม่ได้จำหน่ายของนะฮะผักก็คือพวกนี้เนี่ยปลูกให้แล้วก็ชาวบ้านก็เก็บไปนะครับ ก็คิดว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมันมี ผลผลิตที่มากกว่านี้นะครับ ก็อาจจะมีการจำหน่าย ซึ่งจะจำหน่ายในราคาถูก แล้วก็ในส่วนของโรงเรียนด้วยนะครับ ก็จะมารับตรงนี้ไปครับ